ตูมตามโพสต์หวานถึงนักแสดงสาวแนท เรียกได้ว่าหลายคนกำลังจิ้นหนักเลยสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มตูมตามและนักแสดงสาวแนท เพราะก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์ชวนจิ้นออกมาให้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะชวนกันไปวิ่งไปเที่ยวหรือไปทานข้าว ล่าสุดก็ทำแฟนๆกรี๊ดหนักอีกแล้ว เมื่อหนุ่มตูมตามได้ออกมาโพสต์ภาพตอนที่กำลังจ้องตากับสาวแนท พร้อมแคปชั่นว่า ดวงอาทิตย์ช่วยละลายภูเขาน้ำแข็งในใจฉันที งานนี้ก็ทำเพื่อนๆพี่น้องคนบันเทิง รวมถึงแฟนคลับของทั้งสองมาเม้นสนั่นเลยล่ะค่ะ แต่งานนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าแค่อยากโปรโมทละครเรื่องใหม่ หรือว่ามีอะไรในกอไผ่กันแน่ เพราะว่าคู่นี้มีโมเมนต์ด้วยกันมาสักพักแล้ว ไม่ว่าจะชวนกันออกไปวิ่งกำลังกาย หรือผลัดกันถ่ายรูปทริปต่างๆ เอาเป็นว่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ